รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมคะ การยกระดับคุณภาพการศึกษาของประเทศนับว่ามีความสำคัญยิ่ง โดยเฉพาะโรงเรียนขนาดเล็กที่ขาดครูและสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย นายณัฐพลทีปสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ จึงมีนโยบายยกระดับคุณภาพโรงเรียนของชุมชน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และยกระดับคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานของประเทศ จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้ประชุม2เรื่องที่ต่อเนื่องกันนะครับ โดยหัวข้อเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของการติดตามแผนยกระดับ โรงเรียนคุณภาพชุมชนนะครับ ซึ่งอันนี้จะแตกต่างจาก ใน อดีตที่ผ่านมาว่าโรงเรียนคุณภาพประจำอำเภอประจำตำบลอันนั้นก็ยังอยู่นะครับไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราต้องเอาบริบทของแต่ละจังหวัดเนี่ยมาดูว่าการยกระดับคุณภาพชีวิตยกระดับรายได้ของจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยเราจะช่วยทางด้านการศึกษาได้ยังไง ซึ่งก็ได้มีโมเดลออกมานะครับแล้วก็มีการลงรายละเอียดในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับอันนี้มันเป็นพื้นฐานของปัญหาหลายๆเรื่องที่อยู่ในกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ในการที่ เรามีโรงเรียนอยู่จำนวนมากนะครับแต่คุณภาพไม่เท่าเทียมกันอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องให้การแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะครับถามว่าแล้วทำไมแต่ก่อนเรา ไม่รีบทำเลยนะครับเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องดูว่ามันสามารถทำได้จริงหรือเปล่านะครับวันนี้ผมยืนยันและได้มีการพูดคุยกับผู้บริหารของกระทรวงครับว่าถ้าหากว่าเรามีความเข้าใจตรงกันและร่วมกันในทุกๆฝ่าย ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาเนี่ย เรื่องนี้ทำได้แน่และยกระดับคุณภาพการศึกษาได้แน่นอน แต่ว่าต้องกล้าทำในหลายๆเรื่องนะครับมันจะทำให้การจัดสรรงบประมาณการใช้งบประมาณแต่ละปีมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับและที่สำคัญก็คือ ผลพวงจากงบประมาณที่รัฐจัดสรรให้เนี่ยมันจะพุ่งตรงไปสู่ ตัวนักเรียนในเรื่องของคุณภาพการศึกษา ก็ถือว่าเป็นความเข้าใจร่วมกันในกระทรวงครับเราก็รับฟัง ถึงข้อกังวลในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านกฎหมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประสานงานในแต่ละพื้นที่นะครับก็ต้องฟันฝ่าตรงนั้นไปให้ได้ครับ ผู้ตรวจราชการที่ไปทำหน้าที่ในช่วง เวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็ รับทราบนโยบายตรงนี้แล้วก็คงเป็นกลไกสำคัญในการที่ ร่วมกับผู้บริหารกระทรวงท่านอื่นๆครับ ในหน่วยงานอื่นๆที่จะขับเคลื่อนตรงนี้ให้เกิดขึ้นให้ได้เรียกว่าเป็น hot topic หรือว่าเป็นประเด็นสำคัญที่เราต้องตกผลึกให้ได้ครับก่อนที่จะ นำเสนอทั้ง คณะรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรี รวมถึงการจัดทำงบประมาณในปี 65 66 ครับแล้วก็ 67 ผมคิดว่า ใช้เวลา 3 ปีครับถ้าหากว่าเรายังมีกำลังไม่เพียงพอ แต่ถ้าเผื่อเราต้องการที่จะปรับยกระดับของการศึกษาจริงๆเนี่ยเราอาจจะทำให้ สั้นกว่านั้นได้นะครับแต่เป็นการ ปรับองค์คาพยพครั้งใหญ่ของกระทรวงซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะว่า ในการที่เตรียมความพร้อมในหลายๆเรื่องเนี่ย เราต้องมองดูด้วยว่าคนที่จะมาช่วยเสริมในเรื่องของความพร้อมเนี่ย มีเพียงพอหรือเปล่านะครับมี ความเข้าใจในแนวทางเดียวกับ ความต้องการทางด้านการศึกษาหรือเปล่า ใน โมเดลที่ให้เห็นเนี่ยก็ ลงรายละเอียดให้ชัดเจนว่าในเรื่องของ การลงทุนนะครับในเรื่องของเรียกว่าผลตอบแทน ในการลงทุนเนี่ย มันจะ save อะไรบ้างในอนาคตแผนที่เราเตรียมเอาไว้ในการที่จะปรับ เรื่องสวัสดิการเรื่องอาหารกลางวันเนี่ยถ้าหากว่ามีการลด จำนวนโรงเรียนลงเนี่ย นะครับแต่ละปีก็จะ save เงินได้เยอะพอสมควร นะครับเพราะว่าประสิทธิภาพในการ จัดทำอาหารก็มีความคล่องตัวมากขึ้น อันนี้แค่ยกตัวอย่างนะครับว่าผลพวงที่มันจะได้เงินอุดหนุนในแต่ละ โรงเรียนที่อาจจะกระจายไปเนี่ยวันนี้ก็จะ มีการระดมมาเป็นบล็อกเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับทำให้การจัดทำอะไรต่างๆก็ง่ายขึ้นที่สำคัญที่สุดคือประสิทธิภาพที่นักเรียนจะได้รับครับ ในห้องปฏิบัติการต่างๆนะครับการเตรียมในเรื่องของทักษะอาชีพก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ในการ ตอบโจทย์เรื่องของการพัฒนาประเทศ ก็โมเดลนี้ภายในอาทิตย์นี้จะนำเรียนเสนอท่านนายกรัฐมนตรี นะครับ จริงๆได้นำเสนอท่านในเบื้องต้นแล้วนะครับ ท่านก็ให้มาทำในเรื่องของรายละเอียดที่ ลงไปในดีเทลของการลงทุนเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย วันนี้เราทำคู่ขนานกับการเตรียมแผน ทั้ง 76 จังหวัด นะครับ ว่าถ้าหากทำโมเดลคล้ายๆกันเนี่ย ในภาพใหญ่ควรจะเป็นยังไงนะครับแล้วหลังจากนั้นถ้าหากท่าน นายกมี คำแนะนำอะไรเนี่ยเราจะน้อมรับมาแล้วก็มา ผลักดันต่อครับ
ตามที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านณัฐพล ทีปสุวรรณ ได้มีนโยบายในการที่จะ ขับเคลื่อนคุณภาพโรงเรียนของชุมชนและขับเคลื่อนโรงเรียนดีสี่มุมเมืองในระดับมัธยมไปนั้นสพฐ.เองก็มีความเห็นที่สอดคล้องและก็คิดว่านโยบายนี้เป็นนโยบายที่มีความเป็นไปได้และก็จะแก้ไขปัญหาในหลายๆเรื่องเพราะวันนี้สพฐ.เองมีโรงเรียนอยู่เป็นจำนวนมาก 30,000 กว่าโรงและมีความแตกต่างทั้งในด้านของขนาดทางด้านภูมิศาสตร์และก็มีความแตกต่างทางมิติคุณภาพที่ห่างไกลกันอยู่มากหากเราสามารถทำโรงเรียนคุณภาพให้กับชุมชนได้กระจายอยู่ในพื้นที่ทั่วประเทศเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะขับเคลื่อนให้ทุกโรงเรียนนั้นมีคุณภาพที่มาตรฐานใกล้เคียงกันนั้นก็จะหมายความว่าประชากรในวัยเรียนขั้นพื้นฐานเมื่อได้รับการศึกษาที่เท่าเทียมกันแล้วเนี่ยเขาก็จะได้มีความรู้มีทักษะมีเจตคติและเรียนรู้การสร้างอาชีพที่ตอบโจทย์ของชุมชนและก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้มีอาชีพมีงานทำซึ่งสุดท้ายแล้วผมคิดว่าการศึกษาขั้นพื้นฐานถ้าหากเรามีรากฐานที่ดี และในเรียนในโรงเรียนที่มีคุณภาพ ที่ได้มาตรฐานใกล้เคียงกันแล้วเนี่ยมันจะทำให้คนไทยทุกคนได้เรียนรู้หลักของการมีชีวิตรอดและหลักการที่มีชีวิตร่วมและชีวิตที่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขภายใต้การมีงานทำและผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่หากเราสามารถปรับนโยบายหรือทิศทางในการสร้างโรงเรียนหรือพัฒนาโรงเรียนให้เป็นเครื่องมือในการที่ให้การศึกษาเป็นเครื่องมือพัฒนาคนเพื่อให้คนนั้นสร้างชาติได้อย่างแท้จริงผมคิดว่านโยบายนี้เป็นนโยบายที่ดีและจะสามารถตอบโจทย์ทั้งมิติเรื่องของความเหลื่อมล้ำและมิติของคุณภาพได้อย่างดียิ่งครับ ทีนี้ในส่วนที่ลงในสู่การปฏิบัติวันนี้ทางสพฐ.ก็ได้แจ้งนโยบายดังกล่าวให้กับทางเขตพื้นที่ทุกเขตพื้นที่รวมไปถึงในภาพรวมของจังหวัดได้ดำเนินการใน2แนวทางก็คือขั้นที่1เนี่ยต้องไปทำแผนที่โรงเรียน ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานว่ามีที่ตั้งอยู่ที่ใดบ้าง ถ้าหากจะสร้างโรงเรียนหรือพัฒนาโรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่งของเขตพื้นที่นั้นๆเนี่ย ให้เป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชนเนี่ย ควรจะปรับปรุงพัฒนาอยู่กี่แห่งอันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองก็ต้องไปดูว่าโรงเรียนขยายโอกาสที่กระจายอยู่ทั่วไปเนี่ย ถ้าหากเราจะไม่ให้จัดการศึกษาขยายโอกาส ให้ขยายโอกาสเนี่ยไปอยู่กับมัธยม เพราะฉะนั้นโรงเรียนมัธยมควรจะพัฒนาโรงเรียนมัธยมตำบลใดบ้างหรืออำเภอใดบ้าง ซึ่งขณะนี้ เรากำหนดให้ทุกเขตพื้นที่เนี่ยได้ส่งข้อมูลแผนที่ดังกล่าวเนี่ยของแต่ละเขต แล้วรวบรวมมาเป็นแผนที่ของจังหวัด จากนั้นเนี่ย เราก็จะนำข้อมูลดังกล่าวมาเข้าสู่เสนอในบอร์ดระดับประเทศ โดยท่านรัฐมนตรีเองก็จะนำข้อมูลดังกล่าวเนี่ยกำหนดให้ผู้บริหารระดับสูงในกระทรวงเนี่ย ได้รับผิดชอบคนละ1จังหวัดกลับไปตรวจสอบความถูกต้องความเป็นไปได้ ความเหมาะสม อีกครั้งหนึ่งในแต่ละจังหวัด จากนั้น ก็จะนำกรอบแผนที่ และกรอบงบประมาณเข้าสู่การเสนอสู่ครม.ให้ความเห็นชอบในโอกาสต่อไป ซึ่งท่านรัฐมนตรีเองเนี่ยต้องการให้กรอบเวลาการทำงานวางแผนเนี่ยเสร็จภายในเดือนมกราคม อันนี้ก็คิดว่าถ้าทำสิ่งนี้สำเร็จก็เหมือนกับเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยทั้งประเทศ ที่จะได้จัดการศึกษาให้กับลูกหลานอย่างมีคุณภาพเท่าเทียมกันในโอกาสต่อไปครับผม
คุณผู้ชมคะ วันนี้มองมุมใหม่ New Focus เรามาอยู่ที่ศูนย์การเรียนชุมชน ชาวไทยมอแกน อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงา เพื่อมาดูการส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับชาวไทยมอแกน ของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จะเป็นอย่างไรนั้น เราตามไปดูกันเลยค่ะ
สำนักงานกศน.จังหวัดพังงาได้ดำเนินการจัดการศึกษาให้กับกลุ่มผู้ไร้สัญชาติ โดยเฉพาะชาวไทยมอแกนหมู่เกาะสุรินทร์ใน 3 รูปแบบด้วยกัน ก็คือเรื่องของการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งเราก็ส่งเสริมให้นักศึกษาได้มีการศึกษาตั้งแต่ระดับ ประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และก็มัธยมศึกษาตอนปลาย และขณะเดียวกันเราก็ได้ประสานงานให้เครือข่ายโดยเฉพาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษากับเด็กปฐมวัยอายุ 3-5 ปี ที่มุ่งเน้นให้ลูกๆนักศึกษาได้มีความรู้ มีทักษะในการเรียนรู้ แล้วเรายังได้ส่งเสริมให้นักศึกษาเนี่ย มีกิจกรรมในเรื่องของโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเข้ามา กิจกรรมที่เราเห็นชัดเจนวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมเรื่องของโครงการอบรมลูกเสือมัคคุเทศก์ เพื่อให้ลูกเสือเนี่ยได้มีความตระหนัก มีความรักเรื่องของวัฒนธรรมประเพณี เรื่องของประวัติศาสตร์ชุมชนของเขา เขาสามารถที่จะเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ได้ว่าสถานที่โรงเรียนนี้ก่อตั้งมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ประเพณีวัฒนธรรมของเขามีอะไรมั่ง เพื่อที่นักท่องเที่ยวเข้ามาจะได้ทราบเรื่องราว เพราะวันนี้ปัญหาคือนักท่องเที่ยวเข้ามาก็จะมาเดินชมหมู่บ้านนะคะ แต่เรื่องราวของประวัติศาสตร์ไม่ถูกถ่ายทอดไปสำนักงานกศน.จังหวัดพังงาถึงได้ดำเนินการที่จะอบรมให้ลูกๆนักศึกษาเนี่ยได้เป็นมัคคุเทศก์น้อย ที่จะนำชมนำเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ ประเพณีวัฒนธรรมของเขา แล้วกิจกรรมที่ตามมานอกจากว่าเรื่องของการเรียนการสอนแล้วนะคะก็จะมีเรื่องของการส่งเสริมเรื่องของทักษะชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารขยะ ซึ่งจะเห็นว่าพื้นที่ของโรงเรียนติดชายหาดนะคะนั้นปัญหาขยะมีแน่นอนอยู่แล้ว นั้นทางคุณครูก็ได้ส่งเสริมให้ ลูกๆเนี่ยมีกิจกรรมมีความรู้ในเรื่องของการที่จะบริหารขยะโดยเก็บขยะแล้วมาคัดแยกคัดกรองเพิ่มมูลค่ากิจกรรมเรื่องของการทำฝาย เพื่อที่จะมีน้ำดื่มน้ำใช้ในยามขาดแคลนน้ำนะคะซึ่งเราก็ได้ส่งเสริมให้ลูกๆเนี่ยได้รู้จักเรื่องของการอนุรักษ์ การดูแลทรัพยากรน้ำ ทำยังไงอย่าให้น้ำเนี่ยที่มาจากภูเขาเนี่ยได้ใช้ตลอดทั้งปีก็ได้เกิดโครงการทำฝายน้ำมีชีวิตขึ้นมานะคะร่วมกับพี่น้องประชาชน จัดทำฝายซึ่งได้กักเก็บน้ำไว้ใช้ตลอดปี นอกจากนี้นะคะเรายังจัดการศึกษาให้กับพี่น้องประชาชนคือผู้ปกครองที่อยู่ในพื้นที่เขาพูดไทยได้แต่ไม่สามารถที่จะอ่านไทยเขียนไทยได้นะคะซึ่งเป็นปัญหามากเลยเวลาเขา ขึ้นไปติดต่อประสานงานเนี่ยจะไม่สามารถสื่อสารได้ ทางสำนักงานกศน.จังหวัดพังงาได้มอบหมายให้คุณครูที่อยู่ในพื้นที่จัดการศึกษาให้กับคนในชุมชนนะคะโดยการส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนอ่านไทยได้เขียนไทยได้เราใช้โครงการส่งเสริมความรู้การรู้หนังสือเข้ามานะคะ200 ชั่วโมงวันนี้ได้มอบหมายให้คุณครูรับผิดชอบมีทั้งหมด82 หลังคาเรือนเราก็มอบ 25 หลังคาเรือนต่อครู1คนซึ่งจะมีการจัดการเรียนการสอนช่วงบ่ายนะคะหลังจากที่เขาเสร็จจากภารกิจก็กลับมาคุณครูก็จะเดินสอนตามบ้านหรือรวมกลุ่มเล็กๆกันที่จะทำกิจกรรมในการที่จะส่งเสริมการความรู้เรื่องของภาษาไทยให้เขาอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นค่ะตรงนี้ตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่ค่ะก็คิดว่าในภาคเรียนนี้นะคะอย่างน้อยๆเราก็จะเห็นพี่น้องประชาชนชาวไทยมอแกนเนี่ยสามารถอ่านหนังสือได้เขียนไทยได้คิดเลขเป็นเมื่อเขาสามารถไปติดต่อประสานงานกับบนฝั่งค่ะ
ครับสำหรับกศน.อำเภอคุระบุรีนะครับ มีพื้นที่รับผิดชอบ หมู่เกาะสุรินทร์นะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของชุมชนชาวไทยมอแกนนะครับการจัดการศึกษาของกศน.อำเภอคุระบุรีนะครับในพื้นที่นี้ จะเป็นพื้นที่ที่พิเศษสักหน่อยนะครับเพราะว่าไม่มีระบบไฟฟ้าและน้ำประปานะครับแต่ก็มีการจัดการเรียนการสอนในการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ซึ่งแบ่งออกเป็น2 step ด้วยกันก็คือการศึกษาปฐมวัยนะครับซึ่งจะมีอายุระหว่าง 3 ปีถึง 5 ปีนะครับ แล้วก็การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ของสำนักงานกศน.นะครับ ซึ่งมีระดับประถมม.ต้นและม.ปลายนะครับสำหรับการจัดการศึกษาปฐมวัยเนี่ย ก็จะเป็นการจัดการศึกษาเต็มวันนะครับ เรียนวันจันทร์ถึงวันศุกร์มีคุณครูคอยดูแลเด็กๆเหล่านี้ ซึ่งมีประมาณ 60 คนด้วยกันนะครับ สำหรับ ระดับประถม ก็จะมีอายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไปจนถึง 15 ปีนะครับ มีอยู่ 27 คนด้วยกัน ตรงนี้การเรียนการสอน เป็นเต็มวันเหมือนกันก็คือจันทร์ถึงศุกร์นะครับสำหรับการจัดการเรียนการสอนระดับม.ต้นนี่ก็จะมีอยู่ 12 คนด้วยกัน เป็นการจัดการเรียนการสอนพบครู 1 ครั้ง 1 วันต่อสัปดาห์นะครับ แล้วก็การจัดการศึกษาระดับม.ปลายนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ 3 คนด้วยกัน ก็จะจัด เต็มวันนะครับ ก็คือ 1 ครั้งต่อสัปดาห์ เรามีคุณครูที่รับผิดชอบอยู่ในพื้นที่ 3 ท่านด้วยกัน เราจะแบ่งการจัดโดยให้ครูคะทุกชั้นนะครับ แต่เราจะสลับกันหยุดนะครับ เพื่อที่จะให้การเรียนการสอนในระบบเต็มวันเนี่ยได้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ซึ่งจะไปหนักอยู่ที่การศึกษาปฐมวัยและก็การศึกษาระดับประถม ซึ่งจะต้องทำการเรียนการสอนทุกวัน แล้วก็มีนักเรียน มากที่สุดนะครับ แล้วก็เรื่องที่สำคัญที่ได้เดินดูรอบๆบริเวณโรงเรียน แล้วก็หมู่บ้านนะครับ สภาพ สาธารณูปโภคนะครับ ก็ยังเป็นปัญหา ในเรื่องสุข ภาวะอนามัยนะครับ ซึ่งทางสำนักงานกศน.จังหวัดพังงา ก็มีนโยบายที่จะส่งเสริมสนับสนุน สุขภาวะอนามัยของชุมชนให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็ต้องมีการส่งเสริมความรู้ให้กับ หมู่บ้านชุมชนต่อไปนะครับ
การสอนเด็กมอแกนนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะแตกต่าง จากพื้นที่ปกติทั่วไป ซึ่ง การที่มองเห็นมุมมองของเขามันจะต่างจากที่อื่น เพราะว่าที่อื่นเขาจะเห็นอะไรมากมาย แต่ที่นี่เขาก็เห็นธรรมชาติโดยรวมก็แค่นี้เอง แต่ว่าที่ครูได้ให้เด็กวาดรูปเนี่ยคือครูต้องการอยากรู้ว่าทักษะของเด็กแต่ละคน เขาถนัดไปทางไหน เราจะได้ส่งเสริมทางด้านนั้น หรือว่าคือ จัดการในการเรียนของเขา ให้ถูกต้องตามทักษะที่เขาแสดงให้ครูเห็นนะครับส่วนมากที่ครู สอนที่ครูพยายามปลูกฝังเด็ก ยุคใหม่หรือเด็กรุ่นหลังเนี่ยคือ ครูอยากให้เขา มีจิตใจที่เป็นจิตอาสาแล้วก็ เป็นคนที่ว่ารู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็รู้จักให้ซึ่งตัวนี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับชุมชนของอย่างเช่นกิจกรรมเหมือนกันที่ครูพยายามปลูกฝังก็เช่นการพาไปเก็บขยะในชุมชนการที่ว่า ไปช่วยเหลือเพื่อนบางคนที่บางทีเขาไปดูว่าทำไมขาดเรียนบ่อย พอเราไปดูแล้วก็พอไปเห็นสภาพแล้วก็จะพยายามช่วยในสิ่งที่เราพอจะช่วยได้ แล้วตอนนี้ ก็ครูก็รู้สึกดีมากตรงที่ว่าสิ่งที่เราปลูกฝังไว้ตอนนี้ คือเด็กๆชอบเก็บขยะมากตอนนี้แล้วก็ อันนี้เป็นความภูมิใจส่วนหนึ่งของครูครับที่ครูปลูกฝังไว้ครับ
ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยมอร์แกนนะคะ นอกจากจัดการเรียนการสอนให้กับเด็กในโรงเรียนแล้ว เราก็ได้ รับนโยบายจากผอ.กศน.จังหวัดพังงานะคะ ให้จัดการเรียนการสอนให้กับผู้ไม่รู้หนังสือ หรือกลุ่มผู้ใหญ่ในชุมชนในเรื่องการรู้หนังสือไทยอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น เพื่อเขาจะได้มีการสื่อสารกับนักท่องเที่ยวมีอาชีพที่ มั่นคงขึ้นสามารถสื่อสารไปติดต่อราชการที่บนฝั่งได้นะคะ เพราะว่าชาวมอร์แกนเนี่ยเขาจะมีเฉพาะภาษาพูดเป็นของเขาเอง ไม่มีภาษาเขียน เขาจะขี้อายไม่กล้าพูดกับบุคคลภายนอก จะพูดเฉพาะในกลุ่มของเขาเอง แล้วใช้ภาษาของมอร์แกนเอง เราเลยต้องเข้ามาจัดการเรียนการสอนให้กับกลุ่มนี้แหละค่ะ เพื่อที่เขาจะได้สื่อสารกับนักท่องเที่ยว สามารถขายของได้ เพิ่มรายได้ให้กับชุมชนนะคะ เพื่อชีวิตความเป็นอยู่ของเขาที่ดีขึ้น เวลาติดต่อราชการหรือว่าไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยนะคะ กลุ่มนี้ก็จะมีปัญหาเพราะว่าเขาอ่านหนังสือไม่ได้ ไม่กล้าพูดอย่างเงี้ยค่ะ ฟังก็ไม่ค่อยได้ ตอนนี้ชาวบ้านที่นี่ที่เราเข้ามาจัดกลุ่มนะคะ สามารถอ่านออกได้ดีขึ้นนะคะ เขียนได้ สามารถติดต่อสื่อสารใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือบทบาทหนึ่งของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย หรือเรียกกันติดปากว่ากศน.นั่นเองค่ะ
สำหรับการจัดการศึกษากลุ่มชาติพันธุ์นะครับหรือกลุ่มที่เคลื่อนไหวเข้ามาในประเทศเราก็ดีนะซึ่งมีความแตกต่างพื้นฐานนะอาจจะแตกต่างกันทั้งบริบทอะไรต่างๆอย่าลืมว่าการจัดการศึกษาที่ถูกต้องแกนของมันจริงๆคือตัวกระบวนการเพราะกระบวนการเนี่ยคือกระบวนการสร้างความรู้ของมนุษย์ในกระบวนการนี้มันจะมีความรู้ตัวย่อยๆอยู่หลายตัวเช่นกระบวนการคิดเนี่ยคือความรู้ที่เอาไปใช้จริงกระบวนการสร้างคุณธรรมค่านิยมกระบวนการแก้ปัญหากระบวนการพัฒนางานกระบวนการสร้างความคิดรวบยอดและหลักการ ไอ้ตัวนี้ต่างหากคือตัวความรู้ที่นำไปใช้จริงไม่ได้เกี่ยวกับตัวเนื้อหาทีเดียว สรุปได้ว่ามันก็คือขั้นตอนระเบียบวิธีสร้างความรู้นั่นเองนะเนี่ยเขาเรียกว่าตัวความรู้แต่ตอนนี้เรากำลังเข้าใจว่าเนื้อหาเนี่ยคือความรู้นะครับเพราะฉะนั้น จึงจำเป็นต้องเอากระบวนการเนี่ยไปจัดให้มันสอดคล้องกับ ชาติพันธุ์ต่างๆภาษานะที่เขาใช้อยู่อะไรต่างๆเนี่ยแต่เขาจะเข้าถึงกระบวนการเดียวกันตรงนี้ไม่ยากเพราะจะเห็นได้ง่ายที่สุดเลยครับในขณะนี้ในหลักสูตรของแต่ละประเทศเนี่ยในโลกนี้ มันไม่เหมือนกันนะครับภาษาก็ต่างกันนะครับ นะแต่เป้าหมายของหลักสูตรไปดูสิครับของทุกประเทศคือเด็กจะต้องไปถึงหลักการเดียวกันหมดเลยทั้งโลกเพราะฉะนั้นเนื้อหาเนี่ยมันเหมือนกับแกนกลางก็พอแล้วนะฮะถ้าเผื่อว่าเด็กได้หลักการนะภายใต้หลักการมันมีกระบวนการ สร้างความรู้ต่างๆเนี่ยที่เด็กเข้าถึงแล้วเนี่ยเด็กก็เอาหลักการนี้ไปเรียนรู้ได้เอง จะไปเอาเนื้อหาที่นอกเหนือ จากในหนังสือเรียนไปสามารถไปค้นหาได้อย่างอิสระไม่ว่าจะไปผ่านเน็ตผ่านอะไรต่างๆเนี่ยเด็กก็สามารถคัดกรองกลั่นกรองข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาหาข้อเท็จจริงได้และนำไปสู่กระบวนการสร้างความรู้และผลผลิตต่อไปได้ นะแต่ถ้าเราไม่สอนกระบวนการคิดซะก่อนเนี่ยเด็กเราจะกลั่นกรองไม่เป็นนะฮะเราจะได้แค่มีความสามารถในการบริโภคข้อมูล นะฮะแบบไม่มีเหตุไม่มีผลนะแล้วเราจะเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างโดยไม่มีเหตุและไม่มีผล มันจะเป็นปัญหาต่างๆที่ตามมาทั้งด้านสังคมด้านการเมืองด้านเศรษฐกิจวุ่นวายไปหมดเลยในที่สุดเนี่ยมันจะพันกันจนกระทั่ง แก้ไขอะไรไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นมากขณะนี้ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงในทันทีครับ ในบริบทของพื้นที่มันก็คือเราเรียกว่าหลักสูตรท้องถิ่น แต่ต้องมีแกนกลางแกนกลางที่เขาจะต้องไปสร้างให้เด็กเรียนรู้ก่อนสร้างวิธีสร้างความรู้เป็นก่อนและสามารถสร้างหลักการให้ได้ก่อนแล้วหลักการไปเรียนรู้ในท้องถิ่นตามบริบทท้องถิ่นหลักสูตรท้องถิ่นก็จะมีบริบทที่แตกต่างกันไปนะฮะไม่เหมือนกันเพราะตัวนี้เราจะเห็นเลยว่ากระบวนการจะเป็นตัวสำคัญมากเพราะกระบวนการคือการบูรณาการนะฮะเพราะฉะนั้นเราจึงฝึกให้ใช้ตัวกระบวนการเนี่ยมาเรียนรู้สร้างความรู้สอนวิธีสร้างไงฮะสร้างความรู้สอนให้เกิดกระบวนการต่างๆเช่นกระบวนการคิดที่ผมพูดไปแล้วกระบวนการสร้างคุณธรรมจริยธรรมกระบวนการแก้ปัญหากระบวนการพัฒนางานกระบวนการสร้างความคิดรวบยอดและหลักการให้ตกผลึกอยู่ที่ตัวเด็กให้ได้ แล้วเด็กก็เอาสิ่งเหล่านี้กระบวนการเหล่านี้ ไปเรียนรู้ในสาระของท้องถิ่นตามบริบทนั้นๆแล้วก็สามารถหยิบมาสร้างเป็นความรู้ต่อยอดเป็นความรู้ในให้มันสอดคล้องกับบริบทของตัวเองนะครับ